โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมเปิดแล้วนะครับผม เกมเปิดแล้วนะฮะ มีอะไรไหม นี่แจกไหม บอลดำหนึ่งลูกนะครับผม ตามคาดบอลดำหนึ่งลูกมา นั่นแล้วก็ทองฟรีนะก็ไม่ใช่ทองฟรีดิ โปรทองแต่ผมเติมไปแล้ว ผมเติมไปหมดแล้วนะครับผม ทองลดราคาผมเติมไปแล้วนะ ก็มีราคา 99 บาทแล้วก็ 35 บาทนะฮะ โอเค มา ยังไงซิ ยังไงซิ นะฮะ ยังไงซิ บล็อกดอนะครับผม บล็อกดอ6วันว่ะบล็อกดอจะมาวันพฤหัสแล้วเนี่ย บล็อกดอจะมาวันพฤหัสแล้วเนี่ย แล้ววันจันทร์จะมีอะไรล่ะทีนี้ วันจันทร์จะมีอะไรเล่นล่ะ Player of the Week นะครับผม เอ็มบัปเป้ โอเดการ์ด กูตัว จัดไปนะฮะ จัดไป จัดไป นี่แหละ นี่แหละ บอลดำ94 วัน อันนี้ของฟรี นะฮะ เปิดก่อนเลยแล้วกัน บอลดำฟรีเดี๋ยวเปิดก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ ไม่ต้องลุ้น อุ้ย เชี่ย นะฮะ เปิดได้ตำนานนะครับผม อาเกโร่แขวนสตั๊ดแล้วนะฮะ นะครับผม อาเกโร่แขวนสตั๊ดแล้ว ก็เป็นตำนานแมนซิตี้ไป นะฮะ ถึงจะอยู่กับบาร์ซ่า แป๊บหนึ่งก็เถอะ มาแพ็ควันนี้นะครับผม ฟาบิโอ คานาวาโร่นะฮะ โรเบโต คาร์ลอส ชาเบียลองโซ งบ 4,400 นะครับผม เติมเงินเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะฮะ คานาวาโร่ ไอคอนใหม่นะฮะ ไปดีครับผม งบ 4,400 ฟีเจอร์ก็น่าเปิดนะ ฟีเจอร์ก็น่าเปิดนะ นะฮะ เอ็มบัปเป้กูตัว นะ เฟร็ดว่ะ เทพเฟร็ด โอเคมา จัดไอคอนก่อนดีกว่า นะฮะ จัดไอคอนก่อน เหลือเงินไว้400แล้วกัน มา ได้ เมื่อไหร่หยุดเลยนะครับผมสำหรับคันนาวาโร่นะฮะ ได้เมื่อไหร่หยุดคนนี้ น่าจะโหดเอาเรื่องนะ นะฮะ น่าจะโหดเอาเรื่องบูทเลี้ยวน่าจะ 97 98 นะครับผม ประมาณนะ ประมาณ ไป ครั้งแรก จะได้เลยไหม ขาวจั๊ว อุ้ย โรดริโก้เลย โรดริโก้ ครั้งที่สอง สูตรต้องมาแล้ว สูตรต้องมาแล้วนะฮะ ไอคอน ไอคอน อารมณ์ของการเล่น PES กลับมาแล้วนะครับผม คือไอคอนใหม่นั่นแหละ นะฮะ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ไม่มีอะไรให้เล่นเลย อันอะไรก็ matchday matchday นะ อันนี้ก็พอมีอยู่นะ ฟีเจอร์นะครับผม ให้ลุ้นกันนะฮะ ไป22อ่ะลืมไปเลย ไม่เล่นก็ได้ ไป22อ่ะ เบ็ดยาวๆนะ โอ้โห ครั้งที่3ยังไม่ได้ฮะ ลบก่อนเลยแล้วกันนะพวกนี้ เปลืองพื้นที่ โอเค ไปต่อ ไปต่อ นะฮะ คันนาวาโร คันนาวาโรเท่านั้น คันนาวาโรเท่านั้น นะฮะ คันนาวาโรเท้าขวาโรเบโตเท้าซ้าย นะครับผม ขอแค่เท้าขวามา ยังไม่โดนนะฮะ ยังไม่โดนหมดไป400แล้วไปลุย ได้ไหม ยังฮะโอ้โหบอลดำเป็นอัลบานะครับผมเดี๋ยวนะอัปเดตแล้วนะครับผมเกมอัปเดตพวกนักเตะแล้วเรื่องของการย้ายทีมอาราบาก็จะมาอยู่มาดริดเรียบร้อยนะฮะ ไป ลุยต่อ ลุยต่อ โอ้ลูก้าโมดริด โอ้โหโมดริดมาเฉย นะฮะ โอ้โห โมดริดเหรอ ขอเถอะคันนาวาโร่ได้ปุ๊บหยุดเลย ยังไม่ได้ นะ แม่ จะได้ปะวะ จะได้ปะวะ คันนาวาโร่นะฮะ ไป สูตรเยอะสูตรเยอะ สูตรเยอะ ไปครับผม งบ 4,400 จะได้ไหม นะฮะยังไม่ได้นะฮะ เอาวะ เริ่มยากเหมือนกันนะ ถ้าตั้งใจจะล่าใครสักคนเนี่ยมันยากนะ จริงๆไม่เคยจะได้ไม่เคยสมหวังกับเขาหรอก นะ ยังขาวจั๊วอยู่เลยนะครับผม นะฮะ อีก100จะครบ 1,000 ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ นะฮะ คันนาวาโร่ คันนาวาโร่ ไปฮะ ขาวจั๊ว นะครับผม ขาวจั๊วเลย นะฮะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ คันนาวาโร่ คันนาวาโร่ ยังไม่ได้ว่ะ นะฮะ ยังไม่ได้ว่ะ ยากยากยาก แหมพองบน้อย1,000 1,000เนี่ยมาบ่อยนะจริงๆมาบ่อยนะโคนามิ แต่พอจะเอาจริงๆเนี่ยแหม คนละเชื่อเขาเลย นะขาวจั่วเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวนะโอกาสได้มันน้อยลงป่ะวะ ปกติมันกี่เปอร์เซ็นต์วะ รู้สึกว่าโคนามิจะปรับลงแล้วมั้ง 30% เองเหรอ 30% ก็ไม่ได้เยอะนะ แสดงว่าโคนามิปรับ rate drop นะครับผมปรับ rate drop บอลดำลงผมว่านะ น่าจะใช่ ปรับ rate drop บอลดำลง นะฮะ บอลดำก็ไม่ค่อยมานะเนี่ย มาโมดริดอาราบา2คนเองเมื่อกี้ มา ไปฮะ คันนาวาโร่ โอ้โห เท้าขวามาก่อนเลยเอาเท้าขวามาก่อนเลย เอาเท้าขวามาก่อนเลย เท้าขวาเสื้อแขนสั้นเหรอเชี่ยไงเชี่ยแล้วไง ถ้าแขนสั้น สวยโอ้โหแขนสั้นว่ะคานาวาโร่แขนสั้นว่ะแต่ในรูปโปรไฟล์มันแขนยาวไงก็เลยเดี๋ยวนะไม่แขนสั้นดิในโปรไฟล์มันแขนสั้นแขนสั้น โอเคนะครับผม รีบล็อกไว้เลยนะฮะสวยงามนะครับผม 4,400 ตอนนี้เหลือ 3,000 หมดไป 1,400 นะฮะ หมดไป 1,400 ทองคานาวาโร่มาแล้วหยุดดิครับผม หยุดเลยฮะ หยุดเลยฮะไปอัพเวลดีกว่า ไปอัพเวลดีกว่านะฮะ คานาวาโร่เวลตัน 20 เท่านั้นก็ไม่เยอะนะ เอา4ดาวไป2อัน น่าจะพอ น่าจะพอนะ น่าจะพอนะ คานาวาโร่ ตันไหม18ว่ะ ขาเท่าไหร่วะเนี่ย หมื่นกว่า 20,000 นะฮะ18ว่ะ18ว่ะ3ดาว3ดาว3อัน น่าจะพอแล้วมั้ง นะหมดไป 1,400 คานาวาโร่แตกเลยนะครับผมถือว่าดวงดีสุดๆนะฮะ96โหต้องจัดทีมมาดริดแล้วว่ะ มาดริดต้องมาแล้ว full team มาดริดว่ะ นะเรอัล ดีนะมาดริดมีน้อยจังวะโรนโดปึ๊บ คาซิยาสปึ๊บ ปูตีปึ๊บโอ้โห มีกองหน้าสักคนนะ <laughs> ขาดลุยฟิโก้ว่ะเดี๋ยวผมมีนะลุยฟิโก้อะถ้าจำไม่ผิดอะ ไอคอนลุยฟิโก้ผมน่าจะมีนะ มีแหละ มาดริดผมเปิดตลอดที่ไม่มีก็น่าจะเป็นฟาดูฟาส ถ้าไม่มีนะลุยฟิโก้น่าจะมีลุยฟิโก้นี่ไง เราจะยืนตรงไหนล่ะเบคเฮียมเหรอโรนโดอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โรนโดเอ้ยยืนได้อยู่ ยังยืนได้อยู่ความเร็วยังได้ อย่างนี้ก็ได้นะเอาจริง นะฮะ ขาดเบคขวา กองหลังคานาวาโร่ดิ รออะไรล่ะครับผมนี่ไง นี่ไง คานาวาโร่96เดี๋ยวเฟซก่อนเอาจริงมาดริดก็เยอะเหมือนกันนะไอคอนเนี่ยถ้ามันเล่นไปถ้าเกิดจะ full team เหมือนกันนะ เปลี่ยนทีมก่อน เรอัลมาดริดนะโอ้โหถือว่าดวงดี มาไวทีเดียวได้เลยนะครับผมสำหรับคานาวาโร่นะฮะ ดอกเดียวไอคอนดอกเดียว คานาวาโร่แต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมเดี๋ยวเราสเปนตรงไหนวะ เรอัลมาดริด โอเค โอเค ถือว่าเจียวนะครับผม ถือว่าเจียวบูทแล้วอยู่เท่าไหร่97ก็ประมาณนี้แหละเอาจริง มาดริดก็ประมาณนี้แหละ นะฮะ97โรนโด100นะถ้ายืนถูกตำแหน่งอ่ะ ฟิโก้ก็อยู่ที่97เหมือนกันเบคแฮมก็97ถ้าเบคแฮมกลางรับ99นะครับผม แต่ตำแหน่งนี้น่าจะดีสุดละ97ว่ะน่าจะโหดแหละเรื่องการโมงอ่ะ นะยืนไปขวาได้ด้วยเหรอ ยืนกลางรับ ไม่น่าได้ ไปขวาก็พอได้นะครับผม ไปซ้ายก็ได้เฮ้ย เดี๋ยวนะไปซ้ายพอได้ แบ็คขวาได้เลยนะครับผมแบ็คขวาได้เลย คานาวาโร่ นะฮะ ขอดูค่าพลังหน่อยสิ ค่าพลังส่งสั้น87โอเค โมง86 speed เฮ้ยความเร็วว่ะเชี่ยกล้องหลัง speed 91 speed ต้น96นี่ไงกระโดด99นะฮะแข็งแกร่ง95 balance 88 stamina 92แล้วเกมโอ้โหเกมรับโหดเหมือนกัน <laughs> นะเกมรับโหดเหมือนกันเกมรับ99 ball winning 99 aggression 99โหดเหมือนกันนะโหดเหมือนกันนะครับผมโอเค คานาวาโร่นะครับผมเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการล่าคานาวาโร่ไอคอนใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับผม คงจะมีไอคอนใหม่ทุกๆสัปดาห์นะคุณอามิมันจะดีมากเลยนะฮะแล้วก็ขอให้เปิดได้ทุกสัปดาห์ด้วย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.